Up Tourist นะคะ ท่านเป็นผู้บรรยายที่เป็น อดีตผู้บริหารบริษัทประกันชีวิตนะคะเป็น ผู้อำนวยการสถานีวิทยุร่วมด้วยช่วยกันจังหวัดอุบลราชธานีนะคะท่านเป็นเจ้าของเจ้าของรีสอร์ทฝันเป็นจริงนะคะซึ่งอยู่ในร้าน Shop and Pay ที่เป็นส่วนหนึ่งในแพลตฟอร์ม ITS นะของบริษัท Top Up Tourist เรานั่นเองนะคะนอกจากนั้นก็จะมีเพจตักบาตรนะคะทำบุญตักบาตรนะคะแล้วก็มีศาสตร์คืนดวงอยู่ในนั้นอีกหลายรายการนะคะ ท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถนะคะ ท่านทำงานที่บริษัท เอ เอ นั้นท่านก็ เป็น เอ เอ Top of the Year นะคะสามปีซ้อนนะคะก็และท่านก็เป็นผู้บริหารของ Summit ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพบกับ โค้ชอาจารย์ตุลจัญญวัฒน์ชัยมาศ ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่รักทุกท่านนะคะ ขอบคุณ เอ็ม ซี สุดสวยของเราวันนี้นะคะ ดิฉันอาจารย์ตุลจัญญวัฒน์ชัยมาศจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ขอขอบคุณผู้ที่เปิดโอกาสให้รู้จักกับบริษัท Top Up Tourist ในวันนี้นะคะ ก็คือคุณทวีโรจน์คงทองตำแหน่งเจตนะคะ แล้วก็ผู้สนับสนุนรายการหลักเลยก็คือคุณณออนหัตถพรพระคุณสาวสวย เอ็ม ซี ของเราในวันนี้นั่นเองนะคะ อยู่ภายใต้สายงานของแอมมารอนสิพัชชาภูลหิรันธนกุล และก็อาจารย์ชินพันธ์รุ่งทวีนันทพงศ์ขอบคุณนะคะที่ได้ให้เกียรติวันนี้นะคะให้ ดิฉันมาพูดในเรื่องของกฎจรรยาบรรณนะคะท่านที่รักคะบ้านเมืองก็มีกฎนะคะบ้านก็มีกฎนะคะเมืองก็มีกฎเพราะฉะนั้นบริษัทเราก็ต้องมีกฎพวกเรานะคะมาจากต่างถิ่นต่างที่ต่างพ่อต่างแม่ต่างครอบครัวต่างพี่ต่างน้องแต่เรามาอยู่ร่วมกันนะคะในครอบครัวใหญ่ก็คือครอบครัว ที ทู อาร์ หรือ Top Up Tourist นั่นเองนะคะวันนี้ทุกคนมาด้วย หลายเหตุผลนะคะหลายปัจจัยนะคะแต่ คนเรานะคะมาหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวใน ที ทู อาร์ ก็คือพวกเรานะคะชาว ITS ที่รักทุกท่านเลยนะคะ อาจจะเป็นวันที่ เริ่มต้นของใครบางคนหรืออาจจะเป็นวันที่ใครๆหลายคนกำลังจะ เข้าสู่เส้นชัยนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จ ไปสู่เป้าหมายอย่างที่ได้คาดคิดเอาไว้นะคะ วันนี้นะคะเราจงเป็นนกตัวเดิมที่ยิ้มสู้ จงเป็นนกที่หยัดอยู่ กลางหาฝนจงเป็นนกที่กางปีกอย่างสู้ทน แม้อับจนก็จะสู้จนสุดทาง ค่ะดิฉันอาจารย์ตุลจัญญวัฒน์ชัยมาศนะคะวันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะเรื่องราวของกฎจรรยาบรรณที่ในในการที่เราจะอยู่ร่วมกันในครอบครัวใหญ่ให้มีความสุขแล้วก็ราบรื่นกันนะคะ กฎหลักๆเลยนะคะข้อแรกเลยก็คือเราห้ามข้ามสายงานอย่างเด็ดขาดนะคะเพราะการข้ามสายงานนะคะจะเป็นอะไรที่ยุ่งยากนะคะแล้วก็จะทำให้มีเรื่องบาดหมางใจกันนั่นเองนะคะแต่ถ้าหากท่านนะคะมีความจำเป็นนะคะมีความจำเป็นที่อยากจะย้ายสายงานจริงนะคะก็อยู่ที่ดุลพินิจของ ทางบริษัทนะคะว่าเห็นสมควรหรือไม่แต่ทุกครั้งนะคะท่านจะต้องลาออกก่อนนะคะ เป็นระยะเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันท่านจึงจะสมัครใหม่ได้นะคะเห็นไหมคะนี่ความยุ่งยากมันเกิดขึ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราอยู่สายไหนนะคะอยู่กับใครนะคะเราก็สำเร็จได้ ด้วยวัฒนธรรมองค์กรของเรานะคะไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะไม่มีการแบ่งกลุ่มแบ่งสายแบ่งสายงานแบ่ง upline กันนะคะเพราะฉะนั้นท่านไม่ควรที่จะย้ายสายงานเด็ดขาดนะคะแล้วก็ข้อที่สองเลยก็คือห้ามชักชวนคนเก่าหรือคนใหม่นะคะไปร่วมองค์กรของตัวเองนะคะสำหรับการที่จะ บางคนนะคะเข้ามาแฝงนะคะ ทุกคนนะคะก่อนที่จะเข้ามาอยู่ธุรกิจ Top Up Tourist นี้นะคะทุกคนมีอาชีพเดิมอยู่แล้วมีธุรกิจเดิมอยู่แล้วแต่บางคนมานะคะจะมาในรูปแบบของการแฝงเข้ามานะคะเพื่อจะมาเอาคนของบริษัท Top Up Tourist ไปทำธุรกิจกับตัวเองนั่นเองนะคะอันนี้ก็ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งนะคะอย่าทำเลยนะคะเพราะว่าถ้าเผื่อเราทำอะไรแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นอะไรที่มองหน้ากันไม่ได้เนาะเราก็อย่าทำดีกว่าอย่าชักชวนเราทำอะไรแล้วก็ไปชวนคนอื่นคนในประเทศไทยมีตั้งกว่าหกสิบล้านคนนะคะแต่ว่านะคะก็มีกรณี ยกเว้นเหมือนกันกรณีที่ คนในองค์กรเดียวกันถามนะคะถามไถ่ว่าเออเป็นยังไงผลิตภัณฑ์นี้ดีอย่างไรเขาอยากจะกินเขาอยากจะใช้เราสามารถบอกหรือแนะนำได้ให้เขาเป็นผู้ใช้นะคะแต่ไม่ควรที่จะชวนไปทำธุรกิจนั่นเองนะคะอันนี้เป็นมารยาทนะคะอย่างร้ายแรงเลยเราไม่ควรกระทำกันเนาะ ข้อที่สามนะคะก็คือห้ามเสนอสินค้าที่บิดเบือนความเป็นจริงเช่นนะคะเราสมัครแล้วบอกว่าอยู่เฉยๆเดี๋ยวเราก็จะมีเงินไหลเข้าบัญชีคุณแล้วก็ upline จะโยนคนให้จะต่อสายงานให้อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะห้ามเสนอหรือชักชวนเขามาร่วมธุรกิจแบบท่านในทำนองนี้เด็ดขาดถ้าเขาเข้ามาแล้วเขาอยู่เฉยๆแล้วเงินไม่ไหลเข้าบัญชีเขาเขาก็จะว่าเราเนาะ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจของเราทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นทุกๆท่านจะต้องรับผิดชอบตัวเองนะคะบริษัทเรานะคะมีห้องเรียนรู้มีโค้ชครูนะคะหลายๆท่านเลยหลายๆสิบท่านเลยนะคะที่จะแบ่งปันโอกาสแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบ่งปันความรู้ว่าทำอย่างไรให้ได้เงินทำอย่างไรให้ได้มากทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านท่านทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วตัดสินใจแล้วไม่ว่าท่านจะเลือกสายไหนก็แล้วแต่ท่านควรจะเข้าไปเรียนรู้ด้วยตัวเองเพราะว่าอย่าให้ใครมาจูงจมูกเราได้นะคะถ้าเรารู้จริงรู้แจ้งชัดเจนแล้วเราก็จะเกิดความมั่นใจในอาชีพในองค์กรในใน ในสิ่งที่ท่านทำนะคะในสิ่งสินค้าที่ท่านมีอยู่นะคะเพื่ออะไรคะเพื่อท่านจะส่งต่อนะคะเรื่องราวดีๆที่ท่านได้รู้กับหูได้ยินกับหูได้เห็นกับตาแล้วก็สามารถที่จะได้รับในสิ่งที่ตอบสนองมาก็คือรายได้และคุณสมบัติหรือตำแหน่งนั่นเองนะคะอันนี้นะคะฝากเอาไว้ด้วยนะคะเรานะคะเป็นเจ้าของกิจการเองเป็นเจ้าของธุรกิจเองเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเองเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปเรียนรู้ถึงผลประโยชน์ถึงข้อ ปฏิบัติต่างๆให้เด่นชัดให้ชัดแจ้งนะคะเรียนให้รู้เป็นครูเขาได้นะคะแล้วข้อที่สี่ก็คือห้ามทุจริตในการทำธุรกรรมก็คือ ยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างว่าท่านไปชวนคนใหม่เข้ามาเนาะเขายังไม่มีประสบการณ์นะคะเมื่อเขาสมัครมาแล้วอันดับแรกเลยคือเขาจะต้องโอนเงินเข้าบัญชีท่านเพื่อให้ท่านสมัครให้เขานะคะแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือห้ามเด็ดขาดนะคะที่จะเอาเงินของผู้มุ่งหวังหรือของ downline ไปใช้ก่อนหรือไปหมุนก่อนหรือยืดระยะเวลาออกไปเด็ดขาดนะคะอันนี้เป็นเป็นความผิดที่ร้ายแรงมากนะคะถือว่าท่าน ผิดกฎหมายเลยแล้วก็ผิดจรรยาบรรณอย่างร้ายแรงถึงขั้นตัดรหัสนะคะแล้วก็ถ้ามีการ อะไรอะแจ้งความนะคะท่านก็จะต้องถูกดำเนินคดีอาญานะคะอันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะเราเราเป็น upline เนาะเราก็ทำหน้าที่ให้เขาอย่างถูกต้องชัดเจนโอนมาปุ๊บเราก็โอนเข้าบริษัททันทีแล้วก็รีบเปิดรหัสให้เขาให้เขาได้รหัสแล้วเราก็ร่วมแสดงความยินดีแล้วเชิญเขาเข้าห้องเรียนนั่นเองนะคะเพื่อจะเรียนรู้ผลประโยชน์ของตัวเขาเองนะคะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะอย่าทำนะคะเพราะว่าถ้าหากใครทำแล้วก็เท่ากับว่าท่านปิดโอกาสของตัวเองนะคะทุบหม้อข้าวของตัวเองนะคะแล้วก็ท่านก็เลือกที่จะ เดินเข้าสู่ ห้องขังนั่นเองนะคะอ่าละค่ะฝากไว้ด้วยนะคะแล้วข้อที่ห้านะคะก็คือห้ามโพสต์ในลักษณะของแนวระดมทุนเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าบริษัท Top Up Tourist นะคะไม่เคยระดมทุน การซื้อลิขสิทธิ์เป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม ITS นะคะเริ่มต้นอยู่แค่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาทเท่านั้นแล้วก็สูงสุดนะคะ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาทเท่านั้นสำหรับค่าลิขสิทธิ์ส่วนใครที่อยากจะได้โปร วี ไอ พี ก็บวกเพิ่มเข้าไปอีก สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะสำหรับการซื้อโปร วี ไอ พี ต่อปีอันนั้นอันนั้นคือรายปีนะคะ แต่ค่าลิขสิทธิ์เราจ่ายครั้งเดียวตลอดชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่มีโอกาสหรือว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะไประดมทุนมากกว่าจำนวนเงินที่ฉันกล่าวมาแล้วทั้งหมดนะคะไม่ว่าใครก็ตามนะคะที่ เรียกเก็บเงินนะคะเกินกว่านี้นะคะก็ถือว่าทุจริตนั่นเองแต่ในลักษณะของโปร วี ไอ พี ก็มีโอกาสที่จะ ไม่เหมือนกันนะคะดังอย่างตัว ดิฉันเองนะคะดิฉันเลือก เอาเบอร์ซิมมงคลดิฉันยอมจ่ายเพิ่มนะคะยอมจ่ายเพิ่ม สามพันห้าร้อย นะคะเราก็จ่ายไปอันนี้ไม่เกี่ยวกับระบบหรือเจ้าของลิขสิทธิ์นะคะอันนี้เป็นเรื่องของความชอบส่วนตัวนะคะแล้วเราก็ยินดีที่จะจ่ายเนี่ยค่ะโอเคนะคะเราเข้าใจตรงกันเนาะสำหรับกฎจรรยาบรรณหลักๆเลยนะคะมีอยู่ห้าข้อหลักๆนะคะเพราะฉะนั้นฝากให้ทุกคน ปฏิบัติตามเพื่อว่าเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วก็ถูกต้องนะคะเราก็จะไม่ทะเลาะกันนะคะทีนี้ในเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรนะคะตัวอาจารย์เองนะคะเข้ามาบริษัท Top Up Tourist เพราะข้อแรกเลยก็คือประทับใจนะคะประทับใจในวัฒนธรรมองค์กรนะคะของบริษัท Top Up Tourist ก็คือ Upline สายไหนก็ไม่เกี่ยวนะคะ upline สายไหนก็ไม่เกี่ยวเป็น upline กันหมดนะคะและแบ่งปันโอกาสให้กับเราทุกๆคนไม่แยกพรรคแยกพวกนะคะอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ประทับใจแล้วถึงตัดสินใจนะคะทำธุรกิจกับบริษัท Top Up Tourist นะคะตั้งแต่นั้นมาแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือวัฒนธรรมองค์กรข้อแรกเลยคือ upline นะคะทำหน้าที่ต่อ downline ต่อ sideline นะคะเราเป็น upline นะคะเราเป็น upline เราก็ให้ความรู้นะคะเราให้ความรักนะคะบอกเขาสอนเขาแต่ว่าถ้าเขาไม่เชื่อฟังเราก็วางไว้ก่อนนะคะเราก็ไปบอกคนอื่นนะคะไปบอกคนอื่นไปให้โอกาสคนอื่นนะคะจนกว่าเขาจะคิดได้แล้วเขาก็จะกลับเข้ามาหาเราเองเนาะอันที่สองเลยนะคะก็คือ downline ทำหน้าที่ต่อ upline แล้วก็ sideline นะคะเราในฐานะเป็น downline เราก็ต้องรู้ว่าหน้าที่ของเราคืออะไรนะคะหน้าที่ของเราก็คือเรียนรู้นะคะแล้วก็ถ้าไม่รู้ก็ให้ถาม upline นะคะหน้าที่ upline ก็คือสอนก็คือบอกชี้แนะนะคะ downline ก็คือเรียนถ้าไม่รู้หรือไม่เข้าใจก็ให้ถาม upline นะคะส่วน sideline นะคะก็คือ คบกันได้นะคะไปกันได้ทำงานร่วมกันได้มีสังคมร่วมกันได้นะคะแต่เราก็จะไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันเนาะแบ่งปันกันได้นะคะให้ความรักความช่วยเหลืออะไรกันได้แต่เราจะไม่ก้าวก่ายเกินขอบเขตนะคะเพราะเราเป็น sideline กันนะคะโอเคค่ะข้อที่สามนะคะก็คือ sideline ทำหน้าที่ต่อ upline ต่อ downline และ sideline ยังไงนะคะ นี่แหละค่ะก็คือเราจะต้องรู้ว่าเรา มีข้อปฏิบัติหรือมีข้อที่จะ ช่วยเหลือหรือแบ่งปันได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ หลักๆแล้วลึกๆแล้วเราจะต้องส่งต่อให้กับ upline เขาโดยตรงนะคะอย่างสมมุติว่า อย่างอย่างของอาจารย์เนี่ยก็จะมี sideline นะคะ downline ของของสายอื่นเนาะมาถามมาถามมาถามคำถามมาขอคำแนะนำเราเราก็แนะนำได้นะคะแล้วเราก็บอกเขาว่าให้เขา ไปถาม upline เขาโดยตรง upline จะเป็นคนที่ช่วย เขาได้ดีที่สุดนะคะอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะท่านที่รักคะ พวกเรานะคะอยู่ร่วมกันถ้าเรายึดกฎระเบียบนะคะ ปฏิบัติ อย่างเคร่งครัดพวกเราก็จะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันจะไม่มีการแย่งสายงานกันจะไม่มีการครหานินทาน้อยอกน้อยใจหรือกล่าวร้ายกันเด็ดขาดดิฉันมีความเชื่อมั่นอย่างนั้นนะคะขอให้ทุกคนนะคะอยู่ร่วมกันอย่างมีศักดิ์ศรี แล้วก็มีความสุขแล้วก็มีความสุขแล้วก็ชื่นมื่นให้พบแต่สิ่งที่ดีๆมีชีวิตใหม่มีรายได้ที่ดีๆรวมกันอย่างยั่งยืนนะคะฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับจรรยาบรรณสำหรับวันนี้อาจารย์ตุลนะคะต้องขอขอบคุณนะคะผู้ที่ เปิดโอกาสอีกครั้งหนึ่งก็คือคุณทวีโรจน์กงทองนะคะ ตำแหน่งเจดผู้สนับสนุนรายการหลักก็คือคุณณอรหัตถพรพกุลแอมรอนศิพัชชาและอาจารย์ชินพันธ์รุ่งทวีนันทพงศ์แล้วก็ขอขอบคุณท่านดรสรวัตรไพศาลสรวัตรท่านพัฒนรีไพศาลสรวัตรนะคะที่สร้างแพลตฟอร์มดีๆนะคะ ITS เป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้เรานะคะมาอยู่ร่วมกันคนที่มีบุญเท่านั้นถึงจะได้มาอยู่ร่วมกันนะคะบุญกุศลนี้นะคะในเช้านี้อาจารย์ก็ได้ทำบุญแล้วก็ขออนุญาตแบ่งบุญให้กับทุกๆท่านทุกๆคนในห้องนี้ ได้รับบุญกุศลเท่าๆกันนะคะขอขอบคุณนะคะเจ้าของห้องนะคะโค้ชวิเชียนโค้ชกรโค้ชมาเรียมโค้ชพิเต้โค้ชตะโค้ชซูเจินโค้ชจีและโค้ชครูทุกๆท่านนะคะที่อยู่ในห้องนี้ที่เปิดโอกาสแล้วก็ ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับอาจารย์ตุลในวันนี้และ ขอขอบพระคุณนะคะทุกๆท่านที่ฟังกฎจรรยาบรรณมาจนถึง วินาทีสุดท้ายนะคะก็ขอขอบคุณนะคะและก็ขึ้นไมค์ให้กับ เอ็ม ซี สุดสวยของ